นี่คืออุปกรณ์ที่จะเปลี่ยนให้ iPhone หรือ iPad ของเรานะครับกลายเป็นจอ monitor บันทึกหน้าจอกล้อง แล้วก็ใช้ไลฟ์สดลงโซเชียลได้ในตัวครับผม เฮ้ยอันนี้คือชอบมากครับ ถามว่าทำไมถึงชอบใช่ไหม ก็ต้องขอพูดถึงอุปนิสัยส่วนตัวในการใช้กล้องของผมนิดนึงแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นภาพกันชัดขึ้นว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันทำให้ชีวิตของผมง่ายขึ้นยังไงบ้าง เอาจริงๆผมก็เคยซื้อพวก monitor อะไรพวกนี้มาใช้อยู่เหมือนกันนะ ตอนแรกๆที่ซื้อมาเนี่ยก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับ จนมาถึงตอนนี้เนี่ยที่ทำงานแนว run and gun ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็รู้สึกว่าอยากจะทำงานได้แบบคล่องตัวหน่อย ซึ่งความคล่องตัวที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงแค่ว่าเอาตัว monitor มาประกอบบนตัวกล้องเท่านั้นนะ แต่มันก็จะเป็นความรู้สึกที่ขี้เกียจพกขี้เกียจยัดตัว monitor ลงกระเป๋าด้วยแหละ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ใช้เลยครับ ทีนี้พอเราเอาแต่พึ่งพาจอเล็กๆบนตัวกล้องใช่ไหมมันก็เริ่มเกิดปัญหาแล้วครับ อย่างบางช็อตบางงานที่เรารีบๆมองจอแบบไวๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ พอเสร็จงานปุ๊บมาเปิดดูในคอมก็แบบโอ้โหโฟกัสผิดที่ผิดทางซะงั้น คือพอพวกสมาร์ทโฟนมันมาอยู่ในยุคนี้แล้วเนี่ย พวกจอแสดงผลอะไรต่างๆ มันก็ดีตามยุคตามสมัยใช่ไหม คนที่เป็นสายวิดีโออย่างเราๆเนี่ยก็คงจะเคยคิดกันบ้างแหละครับว่าคงจะดีนะ ถ้ามือถือที่เราใช้ไถโซเชียลใช้ดู YouTube อยู่ทุกวันเนี่ย มันจะเอามาต่อกับกล้องนะครับ แล้วใช้เป็นจอ monitor ที่ให้ความคมชัดและสว่างสู้แดดได้ตามสมาร์ทโฟนในยุคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นครับสำหรับใครที่มี iPhone หรือ iPad ที่เป็นอุปกรณ์ที่มีหน้าจอแสดงผลที่ดีมากๆนะ แถมยังเป็นสิ่งที่เราพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็อยากจะใช้ข้อดีของเขาตรงนี้ได้แบบเต็มที่ โดยการเอาเขามาใช้เป็นจอ monitor กล้องคุณภาพสูงแล้วก็นะ Accsoon SEEMO ครับก็คืออุปกรณ์ราคาหลักพันที่จะมาเติมเต็มในส่วนนี้ให้เราได้นั่นเองครับ ซึ่งนอกจากเขาจะทำให้ iPhone หรือ iPad ของเรากลายเป็นจอ monitor กล้องได้แล้วนะครับเขายังสามารถทำหน้าที่เป็นตัวบันทึกวิดีโอจากกล้องลงมือถือนะ แล้วก็ยังเป็นอุปกรณ์ไลฟ์สดได้อีกด้วย โดยหลังจากประกอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการทำงานผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Accsoon See ครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอโฟกัสไปที่เรื่องการใช้งานเขาในฐานะจอ monitor แล้วกันนะฮะ และในฐานะคนทำช่องรีวิวคนหนึ่งผมก็อยากจะขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พอเปิดแอปขึ้นมานะครับเราก็จะใช้งานได้แทบจะทันทีเลยแบบไม่ต้องมากดเชื่อมต่ออะไรให้ยุ่งยาก แน่นอนครับว่าหน้าที่หลักๆของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นจอแสดงผลที่ดูได้เต็มตากว่าจอของตัวกล้องอะนะโดยจะเป็นการส่งสัญญาณภาพจากกล้องสู่ตัว iPhone ที่ความละเอียด Full HD สูงสุดที่ 60 frame rate ครับแต่สิ่งสำคัญอีกอย่างของการใช้จอ monitor เนี่ยก็คือพวกโหมดแสดงตัวช่วยต่างๆ ที่จะทำให้งานเราโฟกัสแม่นขึ้น Expose แสงแม่นขึ้น และกะอัตราส่วนภาพได้แม่นขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะเอาไปใส่ Letterbox ให้ได้ feel ภาพแบบ wide screen หรือว่าถ่ายครั้งเดียวแล้วก็เอาไปลงในแพลตฟอร์มที่มีขนาดภาพต่างกันครับซึ่งเมนูโหมดตัวช่วยต่างๆ จะขึ้นแสดงทั้งหมดทุกเมนูเป็นค่า default ครับแต่เราสามารถเลือกมาใช้เฉพาะบางเมนูที่ใช้บ่อยๆ ได้ โดยการกดตรงเมนูด้านขวาล่างของหน้าจอนะครับแล้วก็กดเลือก add delete เพิ่มลดเมนูที่จะใช้ได้ตามชอบเลยฮะเมนูพื้นฐานต่างๆ ที่มีประจำในจอ monitor อย่าง Marker Focus Peaking Histogram Waveform Zebra False Color Monitor LUT นะครับอะไรพวกนี้แน่นอนว่ามีมาให้ใช้ครับแถมยังสามารถปรับตั้งค่าเพิ่มเติมให้เหมาะสมกับการใช้งานของแต่ละคนได้ด้วย พวกแถบกราฟที่ลอยอยู่บนหน้าจออย่าง Histogram กับ Waveform เนี่ยก็สามารถปรับขนาดแล้วก็ลากไปวางในตำแหน่งที่ต้องการได้ครับแต่ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์และได้ใช้บ่อยแน่ๆเนี่ยก็คงจะเป็น Marker ครับที่สามารถปรับความหนาของเส้น ปรับ safe zone ปรับอัตราส่วนภาพได้ละเอียดโคตรๆเลยนะอย่างใครที่ถ่ายวิดีโอแนวนอนนะครับแต่ก็อยากจะเผื่อไปใช้แนวตั้งด้วยเนี่ยเราสามารถพิมพ์ค่าอัตราส่วนที่ต้องการลงไปได้เลยครับต่อมาก็จะเป็นเมนู Distort นะครับหรือก็คือการ Desqueeze ภาพที่ใช้เลนส์ที่ทำให้ภาพยืดอย่างเลนส์ Anamorphic ครับที่ก็มีให้เลือกเยอะแล้วก็ใส่ค่าลงไปได้เองเหมือนกันส่วนเมนู Monitor LUT ก็หายห่วงครับว่าจะต้องไปโหลด LUT มาลงเครื่องเองหรือเปล่าเพราะเขาก็มีมาให้เราเลือกใช้ในแอปเลยครับแบบแทบจะทุกแบรนด์กล้องเลยนะและสุดท้ายก็คือเมนู Overlay ครับที่ผมคิดว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับการถ่ายแบบเทียบช็อตเช่นการถ่าย match cut นะครับที่จะเป็นการเอารูปจากในมือถือของเราเนี่ยมาวางซ้อนกันเป็น guide shot นะและสามารถปรับค่าความทึบได้ตามต้องการเช่นกันฮะ มาในส่วนของการใช้งานเขาในรูปแบบของการใช้เป็น Recorder กันบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัว Accsoon SEEMO ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าสามารถอัดวิดีโอออกมาเป็นไฟล์ ProRes ได้เหมือนอย่างพวก Atomos Ninja อะไรพวกนี้นะ เพราะคุณภาพของตัววิดีโอที่กดบันทึกจากในตัวแอปแล้วเซฟลงมาใน iPhone นะครับ ก็จะอยู่ในระดับที่อัดเก็บไว้เช็คตัวงาน หรือแค่อาจจะพอไปลงโซเชียลได้แบบไวๆเท่านั้นครับ แต่ยังไงมันก็ยังมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ทำรีวิวกล้องที่ต้องมีการอัดภาพเมนูฟังก์ชันต่างๆ บนตัวกล้องอะไรให้คนดูแบบนี้ จากที่แต่ก่อนนะครับถ้าไม่ใช้เป็นพวก external recorder ราคาแพงเนี่ยก็อาจจะต้องใช้กล้องอีกตัวหนึ่งถ่ายหลังจอเอา พอเรากดบันทึกไฟล์ลง iPhone ได้แบบนี้แล้วเนี่ยชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะครับ แล้วก็ไฟล์ที่ได้จากตัว Accsoon SEEMO เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอเลยฮะ ส่วนฟังก์ชันการ live stream ด้วยอุปกรณ์ตัวนี้นะก็มีให้เราเลือกแพลตฟอร์มต่างๆนะครับอย่าง Facebook YouTube แล้วก็สามารถ Custom URL ได้ตามต้องการด้วยครับ ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่เชี่ยวชาญใน ส่วนของการ live stream เท่าไหร่นะครับเลยลงลึกในส่วนนี้ไม่ค่อยไหว แต่ก็ดูออกเลยครับว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์กับคนที่ทำงานข่าวภาคสนามละหนึ่ง และที่ผมชอบมากๆในอุปกรณ์ตัวนี้นะคือโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเชื่อมต่อกล้องกับตัวจอ monitor ผ่านสาย HDMI ใช่ไหมครับเสียงจากตัวกล้องเนี่ยก็จะเข้าไปที่ monitor ด้วยนะแล้วเวลาที่เราจะ monitor เสียงใช่ไหมเราก็อาจจะต้องเสียบสายหูฟังนะครับเข้าไปที่ตัว monitor เพื่อที่จะฟังเสียง ทีนี้ครับพอ monitor ของเรามันเป็น iPhone แล้วเนี่ยเราสามารถใช้งานแบบไร้สายร่วมกับ AirPods ที่เรามีอยู่ได้เลยครับ อันนี้คือสะดวกมากๆ แต่ก็อย่าลืมเปิดโหมด Do Not Disturb เวลาทำงานด้วยนะครับ ไม่งั้นอาจจะมีรำคาญกับพวก notification ได้ อีกอันก็จะเป็นตรงส่วนที่จับมือถือหรือ phone holder นะ คือเขาออกแบบมาให้เหมือนกับที่จับมือถือในรถยนต์เลยครับ ใส่ง่าย ถอดง่าย ง้าง แปะ จบ มาในส่วนของข้อสังเกตกันบ้างนะครับ คือตอนที่ตัว Product Accsoon SEEMO ตัวนี้ออกมาใหม่ๆเนี่ย หลายสำนักรีวิวนะครับ รีวิวออกมาว่า Accsoon SEEMO เนี่ยไม่สามารถจ่ายไฟให้กับตัว iPhone ได้ครับ น่าจะเป็นเพราะว่าตอนที่ตัว SEEMO ออกมาใหม่ๆเนี่ย iPhone รุ่นล่าสุดก็จะยังเป็นตัว iPhone 14 อยู่นะ เพราะงั้นเวลาใช้งานจริงเนี่ย ถ้ามันจ่ายไฟให้กันไม่ได้นะครับ แบตตัวมือถือมันก็อาจจะหมดก่อนตัวอะแดปเตอร์ก็เป็นได้นะ แต่สำหรับใครที่อัพมาเป็น iPhone 15 ที่มีการเปลี่ยนมาใช้เป็นพอร์ต USB Type C แล้วเนี่ย ข่าวดีคือตอนนี้เขาจ่ายไฟให้กับตัว iPhone 15 ของเราได้แล้วครับ ซึ่งแบตที่ใช้งานคู่กับตัว Accsoon SEEMO ผมก็แนะนำเป็นตัว NPF 780 ของ YK Design ตัวนี้เลยฮะ ก้อนเดียวคือใช้ได้ทั้งวัน อ่ะ โดยสรุปนะครับ ตัว Accsoon SEEMO นี่คืออุปกรณ์ที่จะมาบรรเทา pain point ของผมได้อย่างดีเลยทีเดียวแหละ เอาจริงสำหรับผมนะครับ มันถือเป็นความต่างที่มีนัยยะสำคัญอยู่นะ ถ้าเทียบกับการพกจอ monitor ทั้งจอ กับการพกแค่ตัวอะแดปเตอร์แล้วค่อยมาประกอบกับมือถือที่ยังไงเราก็ต้องพกติดตัวอยู่แล้วนะครับ เพราะมันทำให้จากที่เราเนี่ยปฏิเสธการใช้งาน monitor ไม่ว่าด้วยจากเหตุผลเรื่องความขี้เกียจหรือว่าพื้นที่ในกระเป๋าของเราเนี่ยจำกัด กลายเป็นค่อยๆ เปิดใจใช้งาน monitor นะครับที่ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากสำหรับช่างภาพสายวิดีโออย่างเราๆนะแรก ๆ เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยก็จริงนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ชินกับการมองจอเล็กๆของตัวกล้อง แต่พอได้ใช้งานไปเรื่อยๆ จนติดเป็นนิสัยแล้วเนี่ยรับรองว่างานของเราจะเนี้ยบขึ้นแน่นอนครับแถมยังดูโปรอีกต่างหาก โอเคครับ เนื้อหาของเราก็คงจะประมาณนี้ฮะ ขอขอบคุณทาง COB Media นะครับ ที่ส่งตัว Accsoon SEEMO มาให้ผมได้ทดลองใช้และทำให้เกิดเป็นคลิปรีวิวคลิปนี้ขึ้นมาครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนสนุกกับงานวิดีโอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ